ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไม่นานนะครับนะสำหรับการทำคลิปของผม ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าถ่ายไปก็เหมือนเดิมนะไม่ค่อยมีคนดูนะ นานๆก็จะถ่ายทีนะครับ นะ ตอนแรกก็ดีใจนะมีคนติดตามจนถึง494แล้วนะครับ โดน report หายไปคนหนึ่งนะเหลือ493นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ตั้งใจทำคลิปไปเรื่อยๆนะ ถ้าเผื่อวันใดวันหนึ่งผมได้ยอด1,000 คน 4,000 ชั่วโมงผมสร้างรายได้ได้ก็ อาจจะเป็นเงินที่เลี้ยงผมในยามแก่ก็ได้นะครับนะ ถามว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะ FC บางคนก็จะบอกมันไม่ขนาดนั้นหรอก ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ ก็ผมลงคลิปมาคลิปแรกไงรวมเวลาแล้วเป็นเท่าไหร่นะ3 ปีนะประมาณ3 ปีได้แล้วนะเข้าปีที่4เลยก็ว่าได้นะคนติดตามไม่ถึง500 คนเนี่ยทุกวันนี้คนยังอยู่แค่493เองนะครับนะ เห็นไหม แล้วคุณคิดดูว่ากว่าจะถึง500อ่ะ แล้วมันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่นะ แล้ว500แล้วกว่าจะถึง1,000 คนแล้วมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ นะ FC ก็บอก FC ก็จะบอกว่า ก็ทำคลิปเพิ่มนะผมทำคลิปเพิ่มไปก็แค่นั้นนะ ใครที่ดูคลิปผมเมื่อก่อนจะรู้นะผมมาถ่ายแทบทุกวันนะ ก็ยอมรับว่ามันไม่มีถ่ายหรอกนะถ่ายเครื่องเสียงผมก็ไม่มีใครดูอะนะครับ นะ ถ้าปีใหม่ผมไม่ทำงานก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปละนะ ก็ต้องดูนะครับถ้ายังไม่ทำก็อาจจะถ่ายคลิปได้นะแต่ถ่ายก็ถ่ายได้นะแต่ถ่ายน้อยนะครับ นะ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับเนี่ยที่บ้านใครฝนตกมั่งนะครับ ที่นี่เริ่มตกตั้งแต่เท่าไหร่นะประมาณตี 2เท่าไหร่นี่แหละนะตี 4ผมว่าชามมาแช่ฝนยังลงเม็ดอยู่เลยนะครับ เพิ่งหยุดไปเมื่อสักพักเองนะเนี่ยตอนนี้ดูน้ำเห็นไหม นะยังมีฝนตกอยู่เลยนะครับนะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะ มันแสงมัน drop นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะ ตาเรามองชัดแต่กล้องนี่มองไม่ค่อยชัดเลยนะมันย้อนแสงนะเหมือนมันย้อนแสงนะครับ นะผมเอาเครื่องเก่ามาถ่ายนะไม่ใช่เครื่องใหม่ที่ใช้นะครับนะ ก็ถ้าดูภาพไม่ค่อยสวยงามก็ฟังผมบรรยายก็พอนะครับ ตัวอะไรขึ้นนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็อยู่บ้านนะ ตัวไหนก็ไม่เที่ยวนะครับนะ เพราะตั้งแต่ ขับนิวเชฟไปเที่ยวฝายนะก็แทบไม่มีคลิปเลยไม่ใช่ขออภัยครับขับนิวเชฟไปเที่ยววันมิดไนท์บางแสนนะ วันรวมรถซิ่งนะครับ ก็ปกติก็จะมีปีละครั้งแล้วก็1วันนะปีละครั้งวันเดียวนะครับ นะแล้วก็มีแค่ตอนกลางคืนด้วยนะแต่กลางวันใครจะมาโชว์รถก็เรื่องของคุณนะไม่เป็นไร นะแต่ที่จอดหายากมากนะ ผมต้องเอารถไปจอดไว้อีกถนนอีกเส้นหนึ่งเลยแล้วก็เดินมานะครับ นะวันไปก็ยอมรับนะว่าตัวเองก็รีบเกินนะลืมด้วยลืมเอาน้ำไปกินนะ ดีในรถนิวเชฟมีกระป๋องน้ำนะก็เอามากินนะ แล้วผมก็คุยเศษตังค์ในรถนั่นแหละนะไปซื้อน้ำขวดกินนะน้ำเท่าไหร่ขวดละ6 บาทนะก็พอกินมาพูดตรงๆนะ FC นะน้ำในกระป๋องอ่ะไอ้กระป๋องกลมๆที่เขาฮิตใช้อ่ะกระป๋องเลดอ่ะ นะ แล้วก็ขวดน้ำขวด6 บาท ผมกินทั้งน้ำในกระป๋องกับน้ำขวดนะหมดเลยนะ ผมก็พยายามแบบเหลือไว้จิ๊บๆนะ คือโดยรวมอ่ะกินหมดแต่ว่าเราก็กักไว้กินช่วงอื่นมั่ง ตอนนู้นมั่งตอนนี้มั่งนะไม่ได้กินทีเดียวนะ ถ้าเป็นตาหวานไม่ต้องถามนะตาหวานผมมีน้ำแยะนะ ผมชอบเอาน้ำใส่รถเมื่อก่อนตาหวานเนี่ยมีน้ำอยู่ประมาณเกือบ10 ขวดได้มั้ง นะโดนบ่นนะก็เลยเอาออกไปมั่งนะครับ คือคนนั่งแคบนี่คือเอาถ้าเอาขาลงเอาลงไม่ได้นะติดขวดน้ำนะ พอผม เติมน้ำมันนะผมก็โยนขวดน้ำไม่ได้รถบางครั้งก็น้ำกินน้ำ เติม หม้อพักน้ำเติมไอ้ที่ฉีดกระจกนะผมก็มาใส่ในรถนี่แหละนะ นะเผื่อเอาเราออกจากบ้านเราลืมเนาะไปข้างนอกเรามีน้ำนะเพราะว่ารถอ่ะมันจะเป็นเนาะ คนก็จำเป็นรถก็จำเป็นนะ รถก็ต้องใช้น้ำนะเพื่อไประบายความร้อนนะแล้วก็มีที่ฉีดน้ำกระจกอีกนะ ฉีดน้ำใส่กระจกแล้วก็คนก็ต้องกินน้ำนะครับนะน้ำสำคัญนะใครว่าไม่สำคัญนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ขับตาหวานไปไหนนะเพราะว่าตาหวานยางแบนนะ กลับมาจากบางแสนได้วันเดียวนะ กลับมานอนตื่นแล้วก็เอารถไปซื้อของนะ แล้วก็อีกวันหนึ่งจะขยับรถนะผมจะใส่ไฟตาแมวนั่นแหละนะผมสั่งไฟตาแมวมาใส่เชฟตาหวาน ยางแบนนะ แต่สั่งของยังมาไม่ถึงหรอกนะมันอะไรวะอะไรว่าจะผมจะเจาะรูก่อนไงนะ โอ้ยางแบนเลยเซ็งเลยนะครับ ทุกวันนี้ยังยกแม่แรงไว้เลยนะวันนี้วันที่อะไรแล้วเนี่ย14แล้วนะ เมื่อวานนี้โหวตนายกนะแต่ก็ไม่ผ่านนะ ก็เป็นกำลังใจให้ คุณพิธาด้วยนะครับนะ ผมไม่เข้าใจนะไอ้สวเนี่ยมันยังไงถ้ามันไม่โหวตผมว่ามันลาออกไปเลยดีกว่าไหมนะ มันเสียตายเงินภาษีประชาชนนะครับนะ ถ้าฝ่ายค้านเขาไม่โหวตไม่อะไรเนี่ยแต่สวไม่เคารพเสียงประชาชนนะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหกระแสหึ่มเลยนะ ทั้งม็อบไปอยู่ตรงหน้าสภาโอ้เป็นพันนะ ผมก็ดูข่าวดูอะไรเนาะ ผมก็นอนกลางวันเนาะผมนอนไปตั้งแต่เขาเริ่มประชุมสภาผมตื่นมานะเขาโหวตกันไป600กว่าคนแล้วนะครับ ตื่นมาก็5 โมง 6 โมงละนะ เอ้ยไม่ใช่ดิประมาณ5 โมงกว่าเนาะ เพราะดูไลฟ์สดด้วยเปิดไลฟ์สดไว้ไลฟ์สดจบไปตอน เพลงธงชาติมาแล้วก็จบพอดีนะ นะผมเชื่อว่าฝ่ายประชาธิปไตยนะครับก็มีเยอะนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะคนที่คิดเอาเผด็จการเขาอะไรอยู่นะเพียงเขาว่าพรรคก้าวไกลเขาแก้ แค่ม.112เหรอนะครับนะ ไม่เข้าใจนะคือเขาแก้นะครับนะเขาไม่ได้ยกเลิกนะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นะก็ขออนุญาตเข้าเรื่องการเมืองนิดนึงนะ ใครที่ฝ่ายเผด็จการก็ไม่ต้องดูนะไม่ต้องดูก็ไม่ว่านะ report ผมก็ไม่ว่านะ ผมเชื่อว่าฝ่ายประชาธิปไตยนี่มีเยอะนะ ส่วนใหญ่นะ คนกลางคนวัยรุ่นมีไม่กี่คนแล้วนะคนที่เขาเอาเผด็จการเชื่อเลยนะส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่นะ มุมคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขา รัก ประชาธิปไตยนะ เพราะว่าสสพรรคก้าวไกลนี่ก็ เป็นนักต่อสู้นะ การต่อต้านนะ เผด็จการมาก่อนนะก่อนที่เขาจะลงสสนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะ ก็อุตส่าห์เลือกตั้งแล้วนะยังมาผ่านด่านสวอีกนะ ผมก็ดูข่าวเนาะ ทางคุณชูวิทย์ก็บอกว่า โหวตรอบสองก็เหมือนเดิมนะ เพราะคุณชูวิทย์แกป๋าชูวิทย์แกเหมือนแกรู้เกมนะ แต่ทางคุณพิธาแกก็ไม่ยอมถอยนะเรื่องแก้ม.112นะครับ นะคือเขาแก้นะคือเขาไม่ให้แบบว่าเอามาเป็นกฎหมายเอามาแบบเล่นพวกที่มา เขาเรียกนะ ชุมนุมพวกม็อบอย่างนี้เนาะที่มา คือเขาเอาพูดแบบภาษาชาวบ้านนะคือเขาจะมาไล่นายกนะเขาไม่ได้ยุ่งอะไรกับสถาบันเลยนะครับนะ แล้วไอ้ผู้มีอำนาจนะก็เอาม.112 ไปยัดใส่เขาอย่างเงี้ยนะผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะตอนเนี้ยมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้นะ มันเป็นหนุ่มเผด็จการเฉยเลยทั้งที่ว่าตอนแรกก็อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันนะ ผมไม่รู้ทำไมนะ ถ้ามันมาดูคลิปนี้คือเรื่องของมันนะครับนะแต่มันไม่ดูหรอกนะทุกวันนี้ผมพูดตรงๆนะเฟซผมมันยังไม่กดไลค์ให้เลยนะครับเป็นเพื่อนกันใน TikTok มันก็ไม่เคยสนใจนะ มันก็ไปดูรถแต่ที่สวยเดี๋ยวรถเรา มันไม่เคยดูหรอกนะผมลงคลิปกับเชฟตาหวานกับนิวเชฟอย่างเงี้ยเพื่อนกันเนี่ยไม่เคยดูหรอกนะไปดูรถคนอื่น แต่พอยามเวลามีปัญหาอะไรไปไหนไกลๆไปเที่ยวด้วยกันมันก็ไปรถผมนี่แหละนะ เห็นไหม นะครับ นะก็สิทธิ์ของเขานะครับ นะเราก็อยู่ของเราไปนะ FC ใช่ไหมเมื่อก่อนน่ะเกือบ10 ปีที่แล้วอ่ะผมอ่ะไม่มีเพื่อนนะ คือมันคบเพื่อนแล้วมันวุ่นวายเนาะเราก็อยากห่างๆพอเรากลับมามีเพื่อนไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่พูดไปคนหนึ่งแล้วก็คนที่เคยเล่นมาด้วยกันก็คนหนึ่งนะ ก็เหลือกันเต็มที่ก็2 คนนะ เพื่อนที่สนิทกันเลยก็เข้าไปเลยมีครอบครัวอยู่ทางโคราชแล้วนะ ตอนนี้ผมแบบไม่เหลือเพื่อนนะถามว่าถ้ามันจะ ไม่มีอีกก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ซีเรียสนะครับนะเพราะที่ผ่านมาผมก็อยู่คนเดียวตลอดนะ ถามว่าเราพึ่งใครไม่ได้เราก็ต้องพึ่งตัวเองนะ เนี่ยขนาดทุกวันเนี่ยนะไม่รู้มันมีเวลาไม่มีเวลานะมันยังไม่โทรหาผมเลยนะครับนะ รู้เป็นเพื่อนยังไงเมื่อก่อนโทรมาบ่อยนะเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโทรมาเลยนะ ถามว่าทำไมผมถึงแน่ใจว่าเขาไม่โทรมาผมเห็นมันโพสต์ลงโพสต์คลิปลงอะไร story ของมันเมื่อคืนน่ะนะครับนะแต่ไม่โทรมาหาเพื่อนกันเลยนะไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเรื่องของเขานะ เรื่องของผมก็ไม่มีอะไรหรอก นะ ชีวิตผมว่างนะครับ นะก่อนเต็มที่ก็ทำคลิปนะเครื่องเสียง นะ รีวิวคลิปเครื่องเสียงให้ FC และผู้ติดตามได้ดูนะครับ นะ เดี๋ยวว่างๆนะผมจะถ่ายคลิปนะที่ผมลิงก์ เครื่องเสียงซาเล้งใส่เชฟตาหวานนะมาถ่ายให้ดูสักรอบเนาะเอาไว้ผมว่างๆก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะครับ แต่ผมก็อาจจะพูดแบบเดิมๆนะบอกผ่านไปในคลิปนี้ก่อนนะ นะครับ แล้วผมจะมาว่าก็มีแต่เดิมๆไม่เห็นพูดอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรอ้าวมันจะไปเปลี่ยนแปลงยังไงก็พูดเหมือนเดิม ขนาดถ่ายยังถ่ายเหมือนเดิมเลยคลิปก็มีแต่คลิปเดิมๆนะ เพียงแค่ว่ามันเพิ่มมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขนาดคนบรรยายเป็นคนเดิมเลยนะครับนะ <laughs> ก็ ฟ้าก็เริ่มสางเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยวว่างๆผมก็จะมานั่งเล่นฝายนะที่จริงอ่ะผมจะมาถ่ายทุกวันก็ได้นะผมคิดว่ามาถ่ายมันซ้ำๆเดิมๆวันนี้เลยตัดสินใจมานะวันนี้ผมจะนอนเล่นอยู่บ้านก็ได้นะ FC ใช่ไหมตอนเนี้ยผมอ่ะก็ไม่มีเงินใช้เหมือนกันนะ ไม่มีเงินใช้ไม่อะไรงวดรถมอเตอร์ไซค์ต้องส่งเองนะ จะเอาเงินซื้อนั่นซื้อนี่กันไม่ได้นะ ผมพูดมาในปีที่แล้วต้นปีนี้นะก็อยากได้ EQ ผมยังไม่มีตังค์ซื้อ EQ เลยเพราะไม่มีคนติดตามคลิปผมไม่มีคนดู คลิปผมนะ ดูให้มันครบ 4,000 ชั่วโมงติดตามไม่ถึง 1,000 คนนะผมได้แน่นะ สมมุติว่าพูดตรงๆนะสมมุติว่าถ้า ผมยังไม่มีเงินซื้อ EQ นะ ถ้าสมมุติว่าถ้าตอนนี้ถ้าผมยังไม่มีเงินซื้อ EQ ไปเรื่อยๆแล้วถ้าวันหนึ่งผมได้รายได้จาก YouTube พอดีนะ ผมจะเอาเงินก้อนนึงก้อนเนี้ยที่ได้จาก YouTube แบบไปซื้อ EQ เลยนะ ซื้อแหลกเลยนะตู้เอาไว้ทีหลังนะงบน้อยนะครับถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ก็ว่าไปอย่างหนึ่งเนาะ นะถามว่า ผมมาใส่ผมคันไหนก็คันเนี้ยแหละนั่นเนี่ยคันฟินเนี่ยแหละนั่นเนี่ย นะ จะปล่อยยึดก็ไม่ได้นะส่งมาเป็นปีแล้วนะครับนะ แล้วคันสปาร์คมันก็เก่าแล้วนะขี่ไปบางครั้งมันก็ดับเองนะก็เลยเนี่ยมีรถคันใหม่ไว้สักคันหนึ่งเอาไว้ใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมออกรถแล้ว ไม่พร้อมนะไอ้สีว่ามันไม่พร้อมออกรถ ก็คือตอนออกอ่ะ มันส่งกันหลายคนเนาะ พอเวลาเศรษฐกิจมันอย่างเงี้ย แม่ผมก็ไม่ค่อยมีโอทีทำละที่โรงงานนะ ผมก็ต้องส่งมอไซค์เองเห็นไหมFC ก็เห็นนะปีที่แล้วอ่ะ ผมก็ไม่ได้ทำงานนะผมก็กินเงินเดือนผมไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆผมยังมีเงินไปซื้อมิกเลยเห็นไหม เพราะผมไม่ได้ส่งมอไซค์เองแม้พอผมส่งมอไซค์เองผมไม่มีเงินทำอะไรละ เนี่ย เงินค้างอะนะ FC เงินจะซื้อหัวอาหารหมาผมยังไม่มีเลยนะ นะครับ นะก็เข้าใจกันหน่อยเนาะ อยากซื้อหมดแหละนะแต่มันไม่มีเงินนะก็ดูคลิปผมเยอะๆนะครับ นะผมก็ไปแล้วนะพูดไปเยอะละหลายเรื่องเลยนะครับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามผมเยอะๆนะดูคลิปผมเยอะๆนะครับนะ ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ